คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คืนนี้เรามาใคร่ครวญพระวจนะสั้นๆก่อนนอนด้วยกันนะครับ สำหรับคืนนี้ยกมาจากพระธรรมสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามครับ บอกว่า ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้าโดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง อีกครั้งนะครับ ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตและต่อการดำเนินตามทางพระเจ้าโดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เอง พระธรรมตอนนี้ได้บอกกับเราว่าพระเจ้าทรงเรียกเรามาด้วยพระสิริและคุณธรรมของพระองค์เพื่อจะให้เรารู้จักพระองค์เพราะพระองค์สามารถประทานสิ่งจำเป็นต่อชีวิตและการดำเนินในทางของพระองค์ได้ด้วยฤทธิเดชของพระองค์ครับ ผมเชื่อว่าเราบางคนต้องเคยได้รับคำหนุนใจประมาณว่า เราต้องมีชีวิตดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าต้องมีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์ใช่ไหมครับ และเราก็จะรู้สึกว่าก็รู้นะว่าทางของพระเจ้าน่ะดี คือบางทีมันก็เดินตามได้ง่ายๆแหละแต่บางทีก็เดินตามยากมากๆเลย เพราะแนวคิดและวิธีการของพระเจ้ามักจะสวนทางกับของโลกเสมอ ซึ่งคำตอบของการที่เราจะมีชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ได้คือต้องเริ่มจากการรู้จักกับพระองค์ก่อนรู้จักพระทัยและพระประสงค์ผ่านการใคร่ครวญแสวงหาและการอ่านพระคัมภีร์ครับ เพื่อเราจะเชื่อและได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าครับ ก่อนจะไปพักผ่อนเข้านอนกันในคืนนี้เรามาอธิษฐานด้วยกันขอให้พระเจ้าเปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราออกเพื่อเราจะได้รู้จักพระองค์มากขึ้นและเปิดใจเราออกให้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่แห่งฤทธิเดชของพระองค์และอย่าลืมแชร์ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ มาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับความรักและพระคุณของพระองค์ที่พระองค์ทรงมีต่อเราเสมอมา ขอบคุณพระองค์ที่ได้ประทานพระเยซูคริสต์ลงมาเป็นหนทางสู่ความรอดสำหรับเราทุกคน เรายอมรับว่ามีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าการเดินตามพระองค์นั้นเป็นเรื่องยาก เพราะในพระคัมภีร์พระองค์ก็ได้บอกกับเราด้วยว่าถ้าเราเดินตามพระองค์โลกจะเกลียดชังเรา ดังนั้นในเวลานี้ขอพระองค์ช่วยให้เรารู้จักกับพระองค์มากขึ้นละลายหัวใจของเราให้เราถ่อมใจลงและรับรู้พระองค์ในทุกทางเพื่อเราจะสามารถรับสิ่งจำเป็นที่พระองค์ประทานให้เราผ่านฤทธิเดชของพระองค์เพื่อให้เรามีชีวิตและดำเนินอยู่ในทางของพระองค์ได้และให้พระประสงค์ของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเรา เราขอมอบทั้งชีวิตของเราให้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ